Sandwish Media ตอนนี้ไม่ได้พาคุณไปรู้จักรถรุ่นไหนเป็นพิเศษ แต่จะพาคุณไปวิ่งที่ความเร็วสูงกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง กับกลุ่มนักซิ่งที่ขึ้นชื่อว่าลึกลับที่สุด และเร็วที่สุดในถนนวังกัน คาดเข็มขัดให้แน่น ได้เวลาต้องโลดต้องแล่น เพราะนี่คือเรื่องราวของ Midnight Club ญี่ปุ่นต้องจ่ายค่าปฏิกรรมสงคราม หลังสงครามโลกครั้งที่สอง และยังต้องฟื้นฟูประเทศตัวเอง รัฐบาลมีการสนับสนุนและผลักดันให้ผลิตสินค้าเพื่อส่งออกอย่างเต็มที่ ส่งผลให้เศรษฐกิจญี่ปุ่นเติบโตอย่างบ้าคลั่ง นับจากช่วงปี หกสิบ และ เจ็ดสิบ ไปแตะจุดสูงสุดในช่วงปี แปดสิบ ค่าเงินเยนแข็งตัวขึ้นอย่างมาก นั่นทำให้คนญี่ปุ่นสามารถจับจ่ายใช้สอยสินค้าจากต่างประเทศได้อย่างสบายๆ นั่นรวมถึงรถสปอร์ตสมรรถนะสูงอย่าง เดอะโทมาโซ แพนเดรา หรือรถอเมริกันอย่าง Trans Am ใช่ครับ เริ่มแข่งขันกันมาตั้งแต่ปี เจ็ดสิบ เลย ในตอนนั้นสถานที่ยอดฮิตคือเซโรยอนในชิบะ ซึ่งจะปิดถนนแข่งกันด้วยทางตรงราวๆ สี่ร้อย เมตร ต่อมาจึงเริ่มขยับไปแข่งบนทางด่วนในโทเมะ เนื่องจากตำรวจเริ่มมีความเข้มงวดมากขึ้น ในยุค เจ็ดสิบ ตอนนี้ยังไม่มีรถคันไหนวิ่งได้ถึง สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงครับ เป้าหมายของนักซิ่งหลายๆคน จึงมุ่งมั่นที่จะทำความเร็วให้เกินเลข สาม และสนามที่ใช้ทำลายสถิตินี้ก็คือ สนามยาตาเบะ สนามทดสอบชื่อดังที่รถอย่าง สองพัน จี ที เคยทำลายสถิติโลกไว้ เศรษฐกิจเติบโต ถนนหนทางก็พัฒนาตามๆกันมา ชูโตะโคโซคุโดโร หรือ Metropolitan Expressway คือทางพิเศษยกระดับที่ถูกสร้างขึ้นตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าหกสอง และได้เชื่อมต่อโตเกียวเข้าด้วยเส้นทางที่วนจนครบรอบเรียกว่า ซี หนึ่ง Loop นั่นเอง ซี หนึ่ง นั้นครอบคลุมพื้นที่ตั้งแต่เขตชิโยดะ ชูโอะ และมินาโตะ เมื่อวิ่งครบรอบแล้วจะมีระยะทางราวๆ สิบสามจุดแปด กิโลเมตร ทางด่วนที่อำนวยความสะดวกให้ผู้ใช้รถใช้ถนนตอนกลางวัน แต่เมื่อพระอาทิตย์อัสดงตกดินไป มันกลายเป็นสนามประลองความเร็วของวัยรุ่นในยุคนั้นเลย ถึงอย่างนั้นระยะทางเพียงแค่ สิบสี่จุดแปด กิโลเมตร มันไม่พอที่รถจะวิ่งได้ด้วยความเร็วสูงสุดแบบเต็มตีน ชูโตะโคโซคุโดโรวังกันเซน หรือเส้นเลียบอ่าวโตเกียว จึงเป็นถนนอีกสายที่ทำให้วัยรุ่นยุค แปดสิบ ได้ใช้เรือนไมล์อย่างเต็มที่ เพราะมันมีระยะทางมากกว่า เจ็ดสิบ กิโลเมตร ตัดผ่านตั้งแต่ชิบะ โตเกียว คาวาซากิ และจบที่โยโกฮามะ เส้นทางที่ถูกเรียกสั้นๆว่า วังกัน และทุกๆ สามสิบ กิโลเมตร จะมีจุดพักรถตามรายทาง คล้ายๆ Rest Area บ้านเรา พื้นที่ตรงนั้นเลยกลายเป็นจุดนัดพบไปโดยปริยาย หนึ่งในจุดที่ขึ้นชื่อก็คงหนีไม่พ้นทัตสึมิ Parking Area หนึ่ง และ สอง และอีกจุดที่คุ้นตากันบ้าง คือไดโคกุ Parking Area นั่นเอง ซึ่งว่ากันว่าเป็นที่ meeting ที่ดีที่สุด เพราะคุณจะได้เสียงรถวิ่งมาแต่ไกล ก่อนจะปรากฏตัวให้เห็น ของเล่นสมรรถนะสูงถูกเอามาปล่อยพลังกันอย่างเต็มที่ ในทุกค่ำคืนยุค แปดสิบ รถนอกนั้นตั้งแต่เทสตาโรซ่า คูนทัช หรือ nine one one ก็มีมาให้เห็นอยู่เรื่อยๆ ทางผู้ผลิตภายในประเทศเองก็ไม่น้อยหน้าครับ ขยันออกรถแรง รถบ้าพลังมาแข่งขัน แถมยังทำได้ในราคาแบบหั่นครึ่งของรถนอกเลย จนทำให้ใครหลายๆคนก็หาซื้อได้ หนึ่งในตัวอย่างที่เห็นได้ชัดคือ แซด สามสิบเอ็ด ในตอนนี้จำนวนนักซิ่งเริ่มมากขึ้นเรื่อยๆ และมีการรวมตัวกันเป็นกลุ่มก้อน แต่ที่ขึ้นชื่อว่าเร็วที่สุดในวังกัน ทุกคนรู้ว่าพวกเขาคือ Midnight Club เชื่อว่าหลายๆท่านน่าจะเคยได้ยินเกี่ยวกับ Midnight Club กันมาไม่มากก็น้อยครับ และน่าจะพอรู้อยู่แล้วว่าไม่ใช่ใครๆก็เข้าได้ ข้อกำหนดพื้นฐานคือ คุณต้องมีรถที่วิ่งได้เร็วมากกว่า สองร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง และมีความสามารถในการควบคุมรถได้ที่ความเร็วสูง นอกจากนี้จะต้องมีความรู้ทางเทคนิคและเครื่องยนต์กลไก เรียกได้ว่าข้อมูลต้องสุดครับ และถึงแม้จะได้รับเลือกให้เข้าร่วมแล้ว แต่ยังต้องอยู่ในระดับฝึกงานอีกหนึ่งปี คือในหนึ่งปีนี้เนี่ยต้องเข้าร่วม meeting ทุกครั้ง มีเรื่องเล่าเกี่ยวกับการนัดหมายของกลุ่ม Midnight เหมือนกันว่า เป็นประกาศผ่านโฆษณาในหนังสือพิมพ์ในรูปแบบของรหัสลับ ตัวอย่างเช่น ลงหน้าย่อยหนังสือพิมพ์ในส่วนประกาศขายว่า มีถุงเท้าถักด้วยมือเกรดดี ราคาพิเศษ หากสนใจดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ โดยเข้ามาที่ไดโกกุพาร์คตอนเที่ยงคืนวันพุธ อย่าพลาดนะ ใครมันจะไปขายถุงเท้าที่ลานจอดรถเลียบทางด่วนตอนเที่ยงคืนวะ แต่เนื่องจากสมาชิกหลายคนในกลุ่มนี้ ว่ากันว่าส่วนใหญ่มีหน้าตาในสังคม บางคนเป็นนักศึกษาแพทย์ บางคนเป็นผู้บริหารระดับสูงในบริษัทใหญ่ แต่ภาพลักษณ์ของนักซิ่งในสังคมญี่ปุ่นที่มีระเบียบสูงนั้น ถูกมองว่าเป็นคนไม่ดีเลยครับ คือเขาเหมารวมทุกพวกทุกคน ไม่ว่าจะขับรถอะไร กลุ่มไหน หรือเป็นใคร แต่คุณสร้างความเดือดร้อนให้คนอื่น แบบนี้ไม่น่ารักครับ คนกลุ่มนี้เลยถูกเรียกเหมารวมว่าฮาชิริยะ ตัวตนและการนัดหมายของกลุ่มนี้จึงเกิดขึ้นอย่างลับๆ เพื่อไม่ให้กระทบต่ออาชีพการงาน เหมือน Fight Club เลยครับ สิ่งที่ Midnight Club แตกต่างจากนักซิ่งกลุ่มอื่นคือ มีความเคร่งครัดเรื่องความปลอดภัย นักซิ่งฝึกงาน หรือแม้แต่สมาชิกกลุ่มคนไหน มีพฤติกรรมสร้างความเดือดร้อนและอันตรายให้คนอื่น จะถูกเตะออกจากตี้ทันที บางก็ไล่เขี่ยจนเสียหน้าที่การงานกันไปเลย นั่นทำให้หนึ่งปีนั้นจะมีแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นที่ได้เข้ามาเป็นตัวจริงในกลุ่ม Midnight จริงๆแล้วควรจะเรียกว่า Midnight Team แต่ที่ทั้งโลกคุ้นเคยกับชื่อ Midnight Club เป็นเหตุมาจากรายการ Motor World ในตอนนั้น เรียกกลุ่มนี้ว่า Midnight Club นั่นเอง
Though of the boys in the Midnight Club.
ส่วนจุดมุ่งหมายของทีม คือการวิ่งทำความเร็วให้ได้มากที่สุด และนานที่สุดเท่าที่จะทำได้ ซึ่งการจะทำอย่างนั้น รถที่จะใช้ต้องถูกปรับแต่งอย่างหนัก โยชิดะ Special เก้าสามศูนย์ คือตัวอย่างที่ดีที่สุด เพราะรถคันนี้วิ่งที่ความเร็ว สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้อย่างต่อเนื่องนานถึง สิบห้า นาที เพื่อให้เห็นภาพซุปเปอร์คาร์ในปัจจุบันอย่างบุกติชิฮอนที่วิ่งด้วยความเร็ว สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ได้นานสุดแค่ เก้า นาที ก่อนที่ยางจะหมดสภาพ และน้ำมันจะหมดถัง และถ้าเทียบกับรถในยุคเดียวกัน ก็ควรจะเป็น ruf ctr ซึ่งมันมีฉายาว่า Yellow Bird ที่มีความเร็วสูงสุดที่ สามร้อยสี่สิบเจ็ด กิโลเมตรต่อชั่วโมง รถของโยชิดะจึงถูกเรียกว่า Black Bird และเป็นต้นแบบให้รถในเรื่องวังกันมิดไนท์นั่นเอง แล้ว Z ปีศาจล่ะ สำหรับ Z คาดว่าจะมาจากคู่แข่งในทีมเดียวกัน คือ The Air Breathing Research Hosoki C-Car สองแปดศูนย์ แซด เอ็กซ์ ที่ไม่น่าเชื่อว่ามันจะมากับเครื่อง แอล ยี่สิบแปด อี แต่ความสามารถในการวิ่งนั้นทำได้เร็วกว่า สามร้อยห้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นั่นเพราะมันถูกขยายความจุที่ สามจุดหนึ่ง ลิตร และได้เกียร์ของ ซี สามหนึ่ง นอกจากนี้ยังมีระบบเบรกของ อาร์ สามสอง ช่วงล่างของ Bilstein และ ที อาร์ ดี ถึงอย่างนั้นนี่ก็ไม่ใช่ Z คันเดียวของยุคนั้น Z ปีศาจจึงน่าจะเป็นการรวมรถหลายคันเข้าด้วยกัน แต่ถ้าถามว่าคันไหนสุดในรุ่น ก็คงจะเป็นคันนี้นี่แหละ ยุค แปดสิบ นี่ก็เรียกได้ว่าพีคที่สุดแล้ว ไม่ว่าจะเป็นถนนหนทางที่ดีขึ้น การวิ่งในวัตเบะเซอร์กิตก็แทบจะเป็นกิจกรรมสุดสัปดาห์ยอดฮิต แต่ด้วยเหตุที่รถแรงราคาถูกมาก ไม่ว่าใครก็เข้าถึงได้ คนก็เยอะตามไปด้วย และบางครั้งมันก็แรงเกินกว่าจะควบคุม อุบัติเหตุบนทางด่วนก็เกิดขึ้นแบบรายคืน ในที่นี้เป็นเหตุมาจากทั้งรถและมอเตอร์ไซค์ มากคนก็มากปัญหาจริงๆ สุดท้ายปัญหาก็เริ่มบานปลาย ยากจะแก้ขึ้นไปทุกวัน จึงมีการเรียกร้องจากชาวบ้านไปยังผู้ผลิตให้มีความรับผิดชอบ เพราะเป็นต้นเหตุของปัญหาที่เกิดขึ้นนี้ จึงเกิดเป็นข้อตกลงระหว่างผู้ผลิตว่าจะไม่ทำรถที่มีกำลังสูงมากเกิน สองร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้า เริ่มตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดแปด เป็นต้นไป หรือมักจะได้ยินกันว่า Gentleman Agreement นั่นเองครับ ซึ่งทุกค่ายก็ให้ความร่วมมือ คือรถสปอร์ตยุคนั้นถูกล็อกสเปคไว้ที่ สองร้อยแปดสิบ แรงม้า แต่ทำแบบนี้มันจะไปสู้รถในระดับสากลได้อย่างไง อุตส่าห์พัฒนาเทคโนโลยีกันมาอย่างเต็มที่ และมีแผนจะออกรถแรงๆอีกเพียบ รถพวกนี้มีแผนจะทำตลาดไว้ในระดับโลก แถมตอนนี้การแข่งในหลายรายการก็กำลังไปได้สวย แต่ขืนจะทำต่อก็ถูกเพ่งเล็งจากสังคม จะพัฒนาอย่างตรงๆโจ๋งครึ่มก็คงเป็นไปไม่ได้แล้ว ในตอนนี้นี่เองที่การแข่งรถบนถนนกลายเป็นคำตอบ มีข้อมูลจากหลายที่เล่าไว้ว่า แท้จริงแล้วการวิ่งแต่ละครั้งของ Midnight ไม่ใช่แค่เพื่อความเร้าใจ หรือเป็นที่หนึ่งในท้องถนน แต่เป็นการวิ่งทดสอบชิ้นส่วนต่างๆ จากบริษัทรถยนต์ รวมถึงสำนักแต่งต่างๆ ก็ได้โอกาสพัฒนาสินค้าของตัวเอง หรือแม้กระทั่งมีการอ้างว่ารัฐเองก็ให้การสนับสนุนแบบลับๆ คือปล่อยเงินกู้ให้สำนักแต่ง และเห็นว่าคือช่องทางทำเงินเข้าประเทศด้วย รถที่ออกมาหลังปี หนึ่งเก้าแปดแปด จึงคล้ายว่าเป็นรถยัดสเปค ทั้ง อาร์ สามสิบสอง และ เอ แปดสิบ คือตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุด หรือที่ฝรั่งมักจะเรียกกันว่า Over Engineer นั่นเอง คือรถกำลัง สองร้อยเจ็ดสิบหก แรงม้า
ไม่ต้องดีขนาดนั้น ไม่ต้องทนขนาดนี้ เบรกช่วงล่างขนาดนี้ทำเกินตัวมากเลย
รถยุค เก้าสิบ จึงเพิ่มความสนุกให้นักซิ่งไปอีกขั้น เพราะได้ค้นหาสูตรการปรับแต่งของตัวเอง ทดลองกันเอง และก็ไม่ได้เป็นการตบมือเพียงข้างเดียว เพราะทางผู้ผลิตก็ได้เนียนยัดสเปคมาให้แบบล้นๆ พวกเองก็ไปหาวิธีปลดกันเอาเองแล้วกัน ความเร็วระดับ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง จึงไม่ใช่เรื่องที่เกินจริงแล้วในยุค เก้าสิบ ปัจจัยในการที่จะไปถึงความเร็วสูงสุด มีด้วยกัน สาม ข้อคือ หนึ่ง ลม ที่ย่านความเร็วสูง การวิ่งต้านลมส่งผลต่อความเร็วอย่างไม่น่าเชื่อ ขณะที่การวิ่งตามลมก็สามารถช่วยเพิ่มอัตราเร่งได้เช่นกัน สอง น้ำหนักตัวของผู้โดยสารบนรถยิ่งคนนั่งเยอะ รถก็ยิ่งหนักครับ สาม ฤดูกาล อากาศในหน้าหนาวมีอุณหภูมิต่ำ ความหนาแน่นของอากาศมีมากกว่า ความเร็วระหว่างหน้าหนาวกับหน้าร้อนอาจจะต่างกันมากถึง สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง เนื้อหาส่วนนี้สามารถติดตามดูได้ในฤดูรถแรงเร็วๆนี้ครับ จากอุโมงค์คาวาซากิ หลังจากนี้จะเป็นทางตรงยาวกว่า เจ็ดถึงแปด กิโล ข้ามสะพานซึบาสะ ช่วงนี้เรียกได้ว่าเป็นเหมือนกับจุดไคลแม็กซ์ของวังกัน เพราะซัดทางตรงกันยาวๆ ความเร็วสูงสุดมันจะเกิดในช่วงนี้นี่แหละครับ และปลายทางก็วนรถลงไปจอดพักหายใจที่ไดโกกุ Parking Area นั่นเอง และการแข่งแบบวิ่งไล่กัดกัน ก็เริ่มเป็นที่นิยมมากขึ้น กติกาคือคันไหนวิ่งไปถึงปลายทางก่อน หรือสามารถฉีกทิ้งจนไม่เห็นไฟท้าย พูดง่ายๆแบบบ้านเราก็คือทิ้งเป็นทุ่ง ก็ถือว่าเป็นผู้ชนะไปเลยครับ โดยความลึกลับของ Midnight มีนักแข่งชื่อดังหลายคน หรือแม้แต่เจ้าสำนักแต่งหลายแห่งถูกตั้งข้อสังเกตว่าเป็นสมาชิกของกลุ่มนี้ สโมกี้ นากาตะ อีกหนึ่งบุคคลระดับตำนานที่ไปสร้างวีรกรรมโดนตำรวจอังกฤษจับ เป็นเหตุมาจากการที่แกเอา supra สีทอง ที่ตอนนั้นวางเครื่อง อาร์ บี ยี่สิบหก วิ่งเร็วทะลุ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง ถึงอย่างนั้นก็มีข้อมูลไม่น้อยที่แย้งว่าแกไม่ได้เป็นสมาชิกของ Midnight ก็ด้วยความซ่าของแกนี่แหละครับ ที่มันไปแย้งกับนโยบายหลักของทีม รถของสมาชิกทีมสังเกตได้จากสติกเกอร์คาดกระจก เขียนว่า Midnight และสติกเกอร์อันเล็กที่กันชน ซึ่งไม่ใช่ว่าใครจะติดสุ่มสี่สุ่มห้าได้ ถ้าตัวจริงเขาเจอยุคนั้นมีทุบนะแจ้ Midnight ประกาศยุบตัวในปี หนึ่งเก้าเก้าเก้า เป็นเหตุมาจากอุบัติเหตุใหญ่ระหว่างสมาชิกทีมกับแก๊งโบโซโซคุ เหตุการณ์ในตอนนั้นทำให้มีผู้บริสุทธิ์ได้รับลูกหลง และต้องเข้าโรงพยาบาลถึง หก ราย สมาชิกโบโซโซคุเสียชีวิตในที่เกิดเหตุทันที สอง ราย นับตั้งแต่นั้นมาก็ไม่มีการเคลื่อนไหวของกลุ่มนี้อีก เป็นการปิดตำนานของ Midnight ไปในที่สุด ในปัจจุบันมีการเปิดเผยออกมาแล้วว่าผู้ก่อตั้ง Midnight คือคุณโยชิดะ เออิชิ ซึ่งเขาเป็นหมอหรือนักศึกษาแพทย์หรือไม่ อันนี้ไม่มีข้อมูลยืนยันนะครับ จริงๆ แล้วแกเริ่มติดสติกเกอร์ Midnight มาตั้งแต่ปี หนึ่งเก้าแปดสอง แต่เริ่มมาคึกคักกันจริงๆ ก็ช่วงปี หนึ่งเก้าแปดหก และสำหรับความเหมือนความต่างในการ์ตูนวังกัน Midnight นั้น อันนี้เราก็ตอบแทบไม่ได้เลยครับ เพราะดูยังไม่จบ ก็ต้องขอรบกวนแฟนพันธุ์แท้เข้ามาเสริมข้อมูลในคอมเมนต์กันด้วยนะครับ ส่วนสมาชิกคนอื่นๆ ที่มีการพูดถึงว่าเป็นผู้บริหาร อันนี้ตอนแรกก็ยังไม่มีที่ไหนยืนยัน จนเราได้เห็น อาร์ สามสิบสอง คันนี้ ซึ่งมันเป็นรถของคุณฮิโรชิ ทามุระ Chief Product Specialist หรือที่หลายๆคนเรียกเขาว่า มิสเตอร์ gtr อีกหนึ่งบุคคลสำคัญที่ได้ปลุกปั้นทีม อาร์ สามสิบสี่ อาร์ สามสิบห้า และโปรเจกต์ล่าสุดอย่าง สี่ร้อย แซด อาร์ สามสิบสอง ของแก้คันนี้เห็นเรียบๆ เปิดเก๊ะมานี่ครึกครื้นใช้ได้เลย ส่วนสำนักแต่งที่เคยอยู่ในกลุ่มที่ยืนยันได้ก็เห็นจะมีคุณยูมิเอะ อาเมมิยะ เจ้าสำนัก อาร์ อี อาเมมิยะ ขวัญใจช่องเรา จริงๆ แล้วแกเริ่มวิ่งกับคุณโยชิดะตั้งแต่สมัยทางด่วนโทเมะกับวาตาเบะเซอร์กิตยุค เจ็ดสิบ นู่นเลยครับ ซึ่งตอนนั้นก็มีคุณโคอิชิ โอกาวะ ผู้ก่อตั้ง Trust และไดจิโร อินาดะ บรรณาธิการนิตยสารออปชั่นด้วยครับ โยชิดะซังก็เป็นเหมือนรุ่นน้องของพี่ๆในวง และตอนนั้น Midnight ยังไม่เริ่มเลยครับ พอคุณโยชิดะรู้ว่าอาเมะซังอยากเข้าร่วม ตอนนั้นก็ยังงงๆเลย เพราะเหมือนแกต่างหากที่เห็นอาเมะซังเป็นไอดอล ความเปรี้ยวคือทุกวันนี้ยังมีคนพบเห็น อาร์ เอ็กซ์ เซเว่น ของแกวิ่งอยู่บ่อยๆที่วังกัน ซึ่งตอนนี้แกก็ หกสิบ กว่าแล้วครับ สมาชิกคนอื่นๆ จริงๆก็ไม่ได้หลบซ่อนอะไรขนาดนั้น หรือแม้แต่เรื่องนัดหมายด้วยรหัสลับ อันนี้ก็เป็นแค่เรื่องเล่านะครับ และรถกลุ่ม Midnight ก็ยังมีให้เห็นอยู่บ่อยๆตามอีเวนต์ต่างๆ แต่พอเล่าต่อๆกันไปเรื่อยๆ ระดับความ hype ความขลังก็เพิ่มขึ้น และ Midnight ก็ไม่ใช่ทีมเดียวที่วิ่งใน ซี วัน และวังกัน ยังมีนักซิ่งอีกหลายคนหลายทีมที่ตั้งใจไล่เก็บความเร็วสูงสุดอยู่ไม่น้อย ทั้งในและนอกพื้นที่ สภาพกันชนและเบรกเป็นเหมือนเอกลักษณ์ที่เกิดขึ้นเฉพาะรถที่ผ่านการอัดมาอย่างหนักหน่วง ความนิยมในการซิ่งที่ความเร็วสูง ส่งผลต่อการออกรถรุ่นใหม่ๆในตอนนั้นเหมือนกัน อย่าง อาร์ สามสิบสาม ที่ฐานล้อยาวกว่า อาร์ สามสิบสอง ทำให้นิ่งขึ้นในความเร็วสูง แถมยังมีสีพิเศษอย่าง Midnight Purple ออกมาอีกด้วย แต่อันนี้อาจจะแค่ความบังเอิญนะครับ และที่ความเร็วมากกว่า สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมง Porsche ที่นิ่งกว่ากลับมีอาการล้อหน้าลอย supra เลยกลายเป็นรถที่แน่ที่สุดในย่านความเร็วสูงครับ ในปัจจุบันหรือช่วง สิบ ปีที่ผ่านมา ก็มีทีมอื่นที่มาทำลายสถิติอยู่เรื่อยๆ ทั้งใน ซี วัน ที่วิ่งกันได้ต่ำกว่า หนึ่ง นาที สามสิบ วิเป็นเรื่องปกติ และอาจจะไม่ได้คึกคักเหมือนสมัยก่อน มาพูดถึงเรื่องชื่อกันบ้าง ทั้งรูเลโตโซคุ วังกันโซคุ เซโรยอนโซคุ คำพวกนี้ไม่ใช่กลุ่มที่นักซิ่งเรียกตัวเองนะครับ ซึ่งจริงๆแล้วเป็นทางตำรวจหรือนักข่าวใช้เรียก ซึ่งก็แบ่งจากพื้นที่เป็นหลักคือโรเลโตโซคุคือกลุ่มที่วิ่งในลูป ซี วัน วังกันโซคุคือกลุ่มที่วิ่งเส้นเลียบอ่าวโตเกียว และเซโรยอนโซคุคือพวกที่วิ่งทางตรงนั่นเอง ซึ่งทั้งหมดที่พูดมาอาจจะเป็นกลุ่มเดียวกันทั้งหมดนี่แหละครับ เพราะเขาก็ไม่ได้แบ่งแยกอะไร ซึ่งถ้าจะแบ่งกันจริงๆ ก็อาจจะเป็นไปโดยธรรมชาติมากกว่า เช่นใน ซี วัน อาจจะเห็น Civic Integra Silvia เยอะหน่อย เพราะเข้าโค้งได้ดี แต่ที่วังกันจะเป็นระดับบ้าพลังอย่าง gtr supra เก้าหนึ่งหนึ่ง เพราะยิงกันยาวๆ และแตะ สามร้อย กิโลเมตรต่อชั่วโมงกันหมด แต่ที่แบ่งกันอย่างชัดเจนจริงๆ คือคันโจโซคุที่แตกต่างทั้งรูปแบบของรถและเส้นทาง ถึงอย่างนั้นมันก็มีการเข้าใจผิดอยู่บ่อยๆว่า loop one และ loop ซี วัน คือที่เดียวกัน ทั้งที่มันห่างกันมากถึง ห้าร้อย กว่ากิโล อารมณ์เหมือนที่ฝรั่งเข้าใจว่าขับเรือจากกรุงเทพไปภูเก็ตได้ประมาณนั้น และ loop ซี วัน มีระยะทางมากกว่า loop one ถึงเท่าตัว แต่เรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่เข้าใจได้นะครับ เพราะถนนตอนกลางคืนมันก็ดูคล้ายๆกันไปหมด ซึ่งจากที่ได้ฟังประสบการณ์ชาวไทยหลายๆท่าน ทั้งในคอมเมนต์และจากช่อง YouTube ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกัน ในอีกหนึ่งกรณีที่แตกต่างของสองกลุ่มนี้ คือเรื่องสันดานนี่แหละครับ ถ้าเป็นพวกคันโจจะก่อกวนเมืองแบบเดียวกับโบโซโซคุเลย คือจะเสียงดังและขับเร็วในเขตชุมชนแบบไม่ไว้หน้าใคร
น่ะมันเป็นทางเดินเงี้ย แล้วก็แบบแม่งเข้าไปอ่ะ แล้วแม่งก็ไปไปไป
ทำลายทรัพย์สิน บางครั้งอาจจะรวมถึงอาชญากรรมรูปแบบอื่นๆด้วย ส่วนโทเกะนั่นเป็นการวิ่งเลียบเขาสุดเร้าใจ ซึ่งเราจะไปเจาะลึกกันในตอนต่อไป และโบโซโซคุที่มีคนขอเข้ามาอย่างมากมาย ทางเราก็ไม่ละเลยแน่นอน เดี๋ยวจะทำไว้ให้ในตอนต่อๆไปครับ รอชมได้เลย สุดท้ายก็อยากจะขอฝากไว้แค่เพียง อย่าไปซิ่งบนถนนจนเดือดร้อนชาวบ้านเขานะครับ เดี๋ยวจะเจ็บตัว ไม่ใช่แค่ทั้งตัวเอง อาจจะรวมถึงคนอื่นๆด้วย จนกว่าจะพบกันใหม่ สวัสดี